สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TJ รถมือสองไมล์แท้ราคาถูก วันนี้ผมพามาชมเป็นรถกระบะนะครับ คันนี้เนี่ยเปิดราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ เป็น Toyota Revo 2.4 J Plus นะครับ ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท ผมพาชมรอบคันนะครับ คันนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับ คิ้วกระโปรงหน้าสีโครเมียม แบบนี้เลยแล้วก็ไฟหน้า สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ล้อคันนี้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะครับ คันนี้มาพร้อมกับปี 2020 นะครับผม สีขาวสวยๆนะครับคันนี้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว ครอบกับสีโครเมียมนะครับ มือจับประตูด้านข้างเป็นสีโครเมียม ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ตัว smart cab ก็สามารถเปิดได้ มีเบาะนั่งด้านหลังให้ด้วยนะครับผม รถสีขาวสวยสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ไฟหลังก็สภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 สมบูรณ์ มือจับทุกอย่างโครเมียมสวยสมบูรณ์นะครับผม สีขาวๆฉ่ำๆสวยๆเลยนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถกระบะ เอาไปใช้งาน สามารถ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สีขาวคันนี้ไมล์น้อยมากๆเดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์ เบาะผ้าเกียร์ธรรมดา คันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 60,000 โลเท่านั้นเอง ไมล์แท้นะครับผมไม่มีกลับไม่มีกอ เช็คประวัติได้ทุกคันนะครับ แล้วก็ กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม ใครที่สนใจรถกระบะสวยๆ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo 2.4J Smart Cab ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น เพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ผู้ที่มีรายได้เกิน 15,000 เนี่ยผ่อนคนเดียวได้สบายเลยนะครับ ตอนนี้เรามีแถมประกันเครื่องและเกียร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บางพลีสมุทรปราการ บริษัทรถดีเด็ดนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0852173883 หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ LINE @TJRDD วันนี้ผม TJ รถมือสองไมล์แท้ราคาถูกก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ